กลับมาสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลง
ถ่ายทอดสด
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เป็นการแข่งขันกันนะครับระหว่างอำเภอสันป่าตองนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะฮะพบกับอำเภอ
บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งคนที่ผ่านเข้ามาในวันนี้นะครับถ้าชนะนะครับจะมีเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทจากมาม่ามอบให้
แล้วก็จะไปสู่รอบชิงชนะเลิศในสัปดาห์หน้า
ไปชิงกับอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
ซึ่งผู้ชนะจะได้รับ
ห้าแสนจากมาม่า
<laughs> สัปดาห์นี้ครับเรามีคณะกรรมการห้าท่านนะครับซึ่งกรรมการก็จะมีคะแนนคนละสองร้อยเลยทีเดียว
ห้าท่านด้วยกันนะครับ ใช่ ใช่ต่อคน
ต่อคนเพราะฉะนั้นผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะสามารถได้คะแนนเต็มสูงสุดคือ
นะฮะ
หนึ่งพันคะแนน
หนึ่งพันคะแนนนะครับวันนี้คณะกรรมการของเราห้าท่านนะครับเริ่มต้นที่คุณชมพูครับสุทธิพงศ์วัฒนจัง
ครับ สวัสดีครับ ถัดมาครับสาวสวยเสียงดีสิริพรอยู่ยอดคุณตั๊กลีลา
และปรมาจารย์ทางด้านลูกทุ่งนะครับเจนพบจบกระบวนวัน นะครับเหมือนมวยเลยนะ
ถัดมาครับน้องลูลาหรือน้องตุ๊กตากัญญารัตน์ครับ
ครับใช่ครับ
และพี่คนนี้เข้ามาอีกแล้วครับ
ครับพี่เอ็ดดี้พี่น่ารักไม่ใช่ครับคุณวีรศักดิ์นินกลัดนะฮะ
ไม่ใช่ วีรศักดิ์นินกาดครับ
พี่เอ็ดดี้นะครับวีรศักดิ์นินกลัดนะครับคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกีฬาก็จริงแต่ว่าเรื่องของการแข่งขันนี่ต้องยกให้เขาเลย
ใช่ เป็นคนที่ชอบร้องคาราโอเกะมาก
ครับไปร้องก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ร้องส่วนใหญ่จะล้วงนะครับ
นะครับ อ๋อเหรอฮะ
ล้วงหาไมค์ล้วงหาไมค์เพื่อมาร้องครับไม่เป็นรายการสดไมค์ตกลงไปนะฮะก็ต้อง
สดด้วยนะพี่ ไมค์มันตกลงไปในเก้าอี้ อ๋ อ
อะไรฮะ
ทำไมกรรมการทำไมชื่อลาลาเยอะจังเลย
ลูลาลีลา
อันนี้ลุลา อันนี้ลีลา
อ่า
ลีลา
อันนี้ขึ้นลาเลย
เราว่าแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
เป็นเป็นเป็นชุด
อ่าเป็นชุด
ความฮาจะไปอยู่ที่คนที่สาม
<laughs> โอเคอ่ะวันนี้
วันนี้เราขออนุญาตนะครับเพราะว่าทุกทีเนี่ยพี่กิ๊กจะได้ร้องก่อนหมายถึงทีมพี่อ่ะเพราะพี่เป็นรุ่นพี่
อ่าใช่ทีมผม ใช่ผมเป็นรุ่นพี่
แต่เราจริงๆแล้วเราอยากจะให้สลับกันเพราะฉะนั้นวันนี้รุ่นน้องจะได้ร้องก่อน
ทำไมฮะ
<laughs> ได้ไหมต้องขอก่อนไงได้ไหม
แล้วแต่น้องแล้วแต่น้อง
ได้ไหมถ่ายทอดสดอยู่
แล้วแต่ได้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 พี่เป็นคนใจดีดูหน้าตาพี่ใส่ซี่จะตาย
ทำตัวแบบมีน้ำใจ อ้าวร้องก่อนร้องหลังค่าเท่ากันนะครับ
ครับวันนี้พี่ให้ดูร้องก่อนเพราะว่าเมื่อคืนบาซ่าชนะ
<laughs> แหมดีใจ
ในฐานะที่
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ดีใจที่บาร์ซ่าชนะพี่ดีใจที่แมนยูแพ้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โถพี่นี่พานั่นเป็น
เป็นโอ้โห
หัวใจพี่นี่ผีแดงเลยนะผีแดงเลยนะ
อ้าวพอแล้ว
พี่อ๋อครับ
ฟังผมร้องก่อนในรอบแรกนะครับผู้เข้าแข่งขันของเราจะเปิดป้ายออกมาจะเจอชื่อของศิลปิน
ครับ อ่าใช่
จะต้องหาเพลงของเขาหรือเธอคนนั้นมาร้องให้ได้ในสามคน
เจอศิลปินคนไหนก็ร้องเพลงของศิลปินคนนั้นแหละว่างั้น
ใช่ครับผมก่อนนะครับ
นะฮะอ่าเชิญเชิญเชิญ
แปดแผ่นป้ายสำหรับทีมบ้านโป่งนะครับที่จะต้องเลือกหาชื่อศิลปินมามีดังนี้ครับ เริ่มจากเป๊ปซี่สายไฟยูไนเต็ด ดัชชี่ แอทแทกอีซี่แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับแวนบิวตี้ฟูลมีเดียแอร์ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินและสกาแคร์เพอร์เฟกเอาล่ะครับเลือกอะไรดีครับบ้านโป่ง อะไรดี มีผลนะเลือกดีๆนะเลือกดีๆให้มันอยู่ในผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มีเนี่ยนะให้ร้องได้
เอาเป๊ปซี่ค่ะ
เป๊ปซี่นะครับ
เต็มที่เต็มที่กับชีวิต
โอ้โหโอ้โห อยากคุณยายบอกว่าขอให้ได้เพลงเก่าๆเถอะเดี๋ยวยายจะฉายให้ดู
เต็มที่กับชีวิตอะดูไว้
เต็มที่กับชีวิตเลยเหรอครับศิลปินคนนี้คือ
โอ้ย
ใครอะแจ็คธนพล แจ็คธนพลก็ต้องเป็นวุ้นแล้วล่ะ
ต้องผมแล้วล่ะครับ
รู้จักสักกี่เพลงของแจ็ค
เกือบเกือบเกือบทุกอัลบั้มครับ
รู้จักทุกอัลบั้มครับพี่สบายเลยครับ
อย่างแจ็คธนพลนี่ถือว่าเก่าแล้วยัง
เก่าไหมสักกี่ปี
เริ่มเก่าแล้วเหมือนกันนะ
ก็ก็ไม่เก่ามากครับ
ไม่เก่ามากครับยัง
เหรอ
ครับ
ร้องอยู่ปัจจุบันก็ยังร้องอยู่ใช่ไหม
ยังร้องไหม
ครับผมครับ
ยังร้องเป็นลูกทุ่งไหมหรือเป็นสตริง
ลูกทุ่งครับ
เป็นลูกทุ่งครับถนัดเลยนะ
ก็ถนัดครับ
จะลำด้วยไหมจะลำไหม
ก็ได้ครับ
ก็ได้ใช่ไหมอ้าวเริ่มด้วยเพลงของแจ็คธนพลเลือกเพลงอะไรครับ
เอ่อรอดอกงิ้วบานครับ
รอดอกงิ้วบานดนตรีนะครับเตรียมพร้อมครับรอดอกงิ้วช้าหรือเร็วเนี่ย
เอ่อปานกลางครับปานกลาง
ปานกลางนะครับถ้าช้าเนี่ยฝั่งนี้จะถนัดมากเพราะการเยื้องย่าง
เพราะการลำไงการลำ
การเยื้องย่างได้ซ้อมบ้างไหมนี่ลิเกมีทุกคืนเลยป่ะเนี่ย
ทุกคืนครับ
เขาแสดงทุกคืนเลยเคยร้องเพลงนี้ในคณะลิเกยัง
เคยครับ
โอเคแล้วเหรอ
อ้าว
สบาย
โอ้ยสบายแล้วอย่างนี้
อ่าเชิญครับกรรมการครับรอดอกงิ้วบานแจ็คธนพล
เอาไม้ไม้ไม้
ไปเลย
มันมีใครกันละนอ ละออเอี่ยมสา พี่ไล พี่ลา ตาตาน้องคา ดูขา เมื่อไรได้มองเนื้อเย็นเมื่อนั้นต้องเห็นต้นงิ้วน้ำยา ได้แต่มองความขาวเจ้าควันตาแต่ไม่กล้าจะมองหน้า มันมีใครกันละวะ ชาแลบมาให้มอง บ่อยๆอุบะงามอร่อยหน้าจงจิ้มเปิดยิ้มรอยหวาน แม่เอ๋ยแม่ดอกงิ้วท องพี่ขอแค่มองเท่านั้นน้องคา รอให้ดอกงิ้วบานหล่นลานดินจะได้ไม่ปีนต้นงิ้ว มันมีใครกันละวะ ฉลับมาให้มอง บ่อยๆอุบักงามอร่อยน่าจงจริงเปิดยิ้มรอยหวาน แม่เอ๋ยแม่ดอกงิ้วทองพี่ขอแค่มองเท่านั้นน้อง คา รอให้ดอกงิ้วบานหล่นลานดินจะได้ไม่ปีนต้นงิ้ว มันมีใครกันละวะ มันมีใครกันละวะ มันมีใครกันละวะ
ขอบคุณแดนเซอร์ครับ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์จ้าขอบคุณนะครับ
แม่สมราคา
สมราคา
สมราคาที่ฝ่าด่านมาได้เยอะแยะมากมาย
ผมชอบเพลงนี้นะผมบอกผมชอบเพลงนี้มากเลย
อยากปีนเลยเหรอพี่
เป็นเมียใครกันละวะ เป็นเมียใครกันละวะผมจะสับสนบ่อยๆนะ
ฮะ
เวลาผมเจอเมียผมเนี่ยผมจะเมียใครกันละวะ แล้วเมียร้องตอบแล้วเมียร้องตอบเมียมึงนะสิ ผมเลยสะดุ้งโหยงเลย
อ่ามาฟังว่ากรรมการรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะฮะ
อ่าโอเคอาจารย์เจนพบก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ในฐานะที่ ครับ
โอ้โหก็ต้องเรียกว่าถ้าแบ่งกันชัดเจนในเรื่องลีลาเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ครับ
นะครับเพราะเรื่องนี้ต้องเรื่องของตั๊กเขาเรื่องลีลา
ครับ
ตักลีลาอ๋อตักลีลา
ครับเพราะว่าเขาเป็นพระเอกลิเก
อ่าฮะ
ท่วงท่าการแสดงออกอย่างนี้เขาสบาย
อันนั้นไม่ต้องพูดถึงกัน
ครับ
ฮะ
ปัญหามันมีอยู่นิดเดียวก็คือว่าผมเข้าใจว่าเขาไม่เคยห่อปากมาเลยในชีวิตนี้
แปลว่าอะไรครับคืออะไรฮะ
ทำไมฮะอาจารย์
เพราะว่าถ้าเขาห่อปากเป็นคำที่ออกมาเสียงมันจะกลม
อ๋อ
ขณะนี้เสียงมันกลมไม่พอมันเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
โอ้
นะครับ
เสียงกลมไม่พอเหรอคุณ
ยังไงอะยังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเพราะว่าเวลา
ได้วิชาได้วิชา
นี่ๆคนคนนี้เลยนี่คนนี้เลย
ให้ให้ วิธีห่อปากให้หัดเอาลูกปิงปองยัดเข้าไปอะ
เออ
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ
คนละเรื่องแล้วเออ
อ๋อถ้าห่อปากกว่านี้เสียงจะกลมและชัด
เสียงมันจะกลม
ตรงคำไหนอาจารย์ตรงคำไหน
ทั้งเพลงเลย
เมียใครกันละวู
เออไม่ใช่ไม่ใช่
วาย
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากของการร้องเพลงก็คือว่าเขาไม่ใช้ลมเดียวในแต่ละวรรค
ครับ ครับอาจารย์ ไม่อาจารย์อ๋อทำให้เราต้องมีหายใจเข้า
เอาก็มันมีช่วงหายใจได้ไม่ใช่เหรออาจารย์
อ้าวมันหายใจได้แต่มันต้องลักขโมยหายใจแล้วทำให้คนที่ฟังอยู่ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องร้องเป็นคำคำคำ
นี่ อ่า อืม
โอ
อ่ามันเป็นประ
อ๋
้
เด็นของมัน
ออ่
นะ
น่าน่า
าโอเค
ครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
อันนี้ให้เป็นวิทยาทานนะฮะไอ้ส่วนดีก็ดีไปไอ้นี้เล่าส่วนไม่ดี
ฝากไว้แค่นี้นะ ครับครับครับ
ถูก
ไว้
อ่าผมอยากฟังอีกคนหนึ่งน้องลุลาเพราะ
ต้อง
อ่ารู้ลารู้ลา
น้องลุลาฟังทึ่งมากเลยนะฮะ
รู้ลาว่าไงรู้ลา
อ่าแล้วลุลุลุลาตรงนี้ครับลุลา
เดี๋ยวเดี๋ยวลีลาฮะลุลาอยู่อีกฝั่งหนึ่งฮะ
นั่นลีลา ทางนี้ฮะรู้ลา
ถ้าอยากได้ล้านลามาทางนี้นะฮะ
อาจารย์จำง่ายๆรู้ลาขาวๆไอ้ลีลาดำๆใช่ไหม
ครับ
อ่า
เชิญครับลุลา
ก็ทึ่งมากค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูเอ่อลิเกแล้วก็ลูกทุ่งนี่อาจจะฟังน้อยนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่าพี่โอ่งจะเหนื่อยมากเพราะว่าเล่นหูเล่นตาอะ
ครับ ครับ เออโอ
โอ้ยเขาถนัดเขาถนัด
้
ใช่ลีลาก็บางทีจะกลายเป็นว่าพอเขาเล่นเยอะไปอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องร้อง
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
อาจจะแบบอยากให้แบ่งภาคกันคนละ
ครับครับ
ฮะ
ครึ่งนิดนึงนะคะ
อืมอืมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋ออ๋อโอเคอย่าเยอะอย่าเยอะว่าอย่าง
อืม
ก็ก็ก็ให้
นั้นเถอะ
balance เท่ากันค่ะถ้าถ้าโฟกัสเรื่องแบบเล่นหูเล่นตาแล้วก็โฟกัสเรื่องร้องด้วย
อื ม
เนื้อเพลงด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตมาทางด้านพี่แอดหน่อยได้ไหม
อ้าว เอาเอาสักนิดนึงเอาสักนิดนึง
คุณวีรศักดิ์ครับคุณวีรศักดิ์ครับเป็นไงครับ
ครับก็ถือว่าถ้าถ้าน้องคุณวุฒินะครับถ้าเป็นนักกีฬา
ครับ
ผมมามาเพื่อกีฬาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ฮะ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 
ถ้าเป็นกีฬาถ้าเป็นนักมวยนี่ต้อง
แต่พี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 ่มาผิดรายการเปล่าเนี่ย
ถ้าบอกว่าถ้าเป็นนักมวยก็ต้องเป็นนักยอดมวยสองแบบนะ
คือคือ
คือเหมือนอย่างในอดีตมีต่อยมวยไทยแล้วมาต่อยมวยสากลเป็นแชมป์โลกได้
ครับ
สมรัก
เสียงนี่อยากเป็นลิเกนะครับจากลิเกแล้วมาร้องเพลงลูกทุ่งได้ขนาดแนวกึ่งกึ่งลูกทุ่งได้ขนาดนี้ถือว่า
อืม
ไม่ธรรมดา
ยอดฝีมือได้
ครับถือเป็นยอดฝีมือได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับอยู่ที่คู่ต่อสู้ของคุณวุฒิ
ครับ
ว่าจะฝีมือขนาดไหน
จะดีพอไหมอ่า
ผมผมผมขอเติมผมขอเติมนิด
ครับ
คือ
นึง
เอาได้
คืออะไรฮะ
นะครับน้องหน้าเอ่อมีความคล้ายกับเป้เสลอ
น้องวุฒิ
ทำไมฮะทำไมฮะ
มากเลยควรจะไปตัดเอ็นใต้ลิ้นนะ
<laughs> อ๋อทำไมเสียง
ตัวพยัญชนะหลายตัวไม่ชัดโดยเฉพาะแม่กล กับตัวยอยักษ์พยัญชนะต้นไม่ชัด
อ๋อ
อ๋อ
นะครับ อ่าลองไปสังเกตดู
เมียใครกันละเว้ย
น้องแม่กลจะเป็นลอลิงหมดเลยนะครับ
อาจจะเป็นพื้นฐานจากลิเกเพราะลิเกลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับลิเก
อ๋อ
ลิเกเป็นอย่างนี้ใช่ครับ
ลิ้นลิ้นจะกระดกครับผมมีปัญหาเรื่องจมูกด้วยนะลูกนะ
อ่า ทำไมฮะ
ครับงวดหน้าควรตัดจมูกออกแล้ว
ไป เอออาจารย์
อาจารย์เขาจะออกพิการแล้ว
เขาอุตส่าห์เชื่อดีๆเดี๋ยวไปตัดมาแย่เลย
เอาโอเคขอบคุณน้องวุฒินะครับผมให้น้องวุฒิหน่อยผมให้น้องวุฒิหน่อยเจอประจำที่ต่อไป
เอาขอบคุณครับน้องวุฒิครับ ครับ ทางพี่เลยครับ
ไปทางฝั่งผมบ้าง